อืม คึกคักมากเลย โอ้ลืมถามราคาเขาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถามหมด เอจักรยานน้ำนี่เท่าไหร่ครับ ครึ่งชั่วโมง นั่งได้สองคนโอ้ครึ่งชั่วโมงสี่สิบครับครับขอบคุณครับ
กี่บาทครึ่งชั่วโมงสี่สิบ
ครึ่งชั่วโมงสี่สิบบาทนั่งได้สองคนเอง ต้องมีผู้ใหญ่นั่งด้วย ไม่ได้หรอกไป
ต้องมีคนหนึ่งที่เสียสละ
วันนี้ชมก่อน
สี่สิบบาท
สี่สิบ เดี๋ยวเขาหน้าอ้วนก็พา แม่เล็กมานะ
ที่จริงอยากไปเล่นที่สนามนะ เออเล่นตรงนี้น่าสนุกเล่นออกกำลังกาย
แล้ว แล้วเองก็ขึ้นกับพ่อล่ารู้เปล่า อืม <chuckles> เด็กๆบอก บอกเก็บกดมากเลยไม่ได้ออกมาเที่ยว พ่อแม่เขาไม่ได้พามาเที่ยวอะเพราะว่าเขาค้าขายเนาะ กว่าจะได้ ออกจากบ้านก็ค่ำอะไรเงี้ย วันหยุดก็ไม่ค่อยได้มา อืม วันนี้ <chuckles> วันนี้ทั้งพ่อเด่นรับบททั้งพ่อแล้วก็อา มา พาหลานๆมาเที่ยว อืม เอาเล่นกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเด่นนั่งแถวเนี้ย อืม ชอบมากเลย โอ้ยลมเย็น อุ้ย อืม <chuckles> ลมเย็น อืม นู่น นะดูเมนเพื่อนก่อน <giggles> ไม่ได้อ่าน คุณทิพย์เอ่อไอโย งบหมด งบหมด อันตรายเด็กๆ <laughs> อืม คือมันต้องมีผู้ใหญ่มาด้วย เพราะว่านั่งได้สองคน ครึ่งชั่วโมงสี่สิบก็โอเคอยู่ สนับสนุนเขา ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคราวหน้า พาพ่อมา ให้ให้พ่อแม่เขาพามา ไอเราดูแลไม่ได้หรอกนี่ เดี๋ยวตกน้ำปอมแปมยุ่ง แต่เขาก็มีชูชีพนะครับเขามีชูชีพอยู่ อืม บึงสีไฟ พรุ่งนี้พี่เด่นอยู่ที่พิจิตรอีกวันนึง ก็วันที่สามก็เดินทาง กลับเพราะว่ากลับเชียงใหม่เพราะว่าตอนเย็นเข้าเวรหกโมง <chuckles> เวรเฝ้าฟัง อืม ไปออกเก้าโมงเช้า แต่เวลาเข้าเวรมันก็ มันก็จะหลับไม่เต็มอิ่มเนาะ มันได้ยินเสียงวิทยุมั่งอะไรมั่ง ก๊อก ๆ แก๊ก ๆ เช้ามามันจะโหย ระโหย อ่อนระโหยโรยแรง <chuckles> ครับ ก็จะนอนร่วมครึ่งวัน อืม เดี๋ยวนะได้เท่าไรเนี่ย สิบสาม นาทีเหรอ เอ๊ เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวจะลงแล้วเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวพี่เด่นจะลงแล้วนะ เอ่อ จะลงแล้ว ไม่รบกวนเวลานานเนาะ สัก สิบ กว่านาทีเนี่ย บรรยากาศดี อืม ใช่ บรรยากาศดี ๆ นานา ครับ คนพิจิตรทั้งที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ บางส่วนก็ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ เขาก็กลับมาเยี่ยมญาติเนาะ หลังจาก ก็จะเป็นธรรมเนียมที่นี่นะครับ ก็จะพอกลับมาเนี่ย เขาก็จะมาไหว้พระหลวงพ่อเพชรนะครับ ที่วัดท่าหลวงเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมือง เสร็จแล้วก็ไปหลวงพ่อเงินที่โพเลนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นจุดหมายสุดท้าย เขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกัน อืม นกเป็ดน้ำ เห็นไปแล้วเนาะ <chuckles> ตัวใหญ่ด้วย โอ้ เบ้อเริ่มเลย <chuckles> อ่า โอเคเนาะ เดี๋ยว นานา เดี๋ยวพี่เด่นลงก่อนนะ เพื่อน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมไลฟ์สดที่บึงสีไฟ สาม คลิป <laughs> เมื่อกี้คลิปสองเพื่อนจากต่างประเทศมากันลืมลืมเลย <chuckles> ที่ศาลาเก้าเหลี่ยม ครับ ขอบคุณมากนะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ มันมี มันมีบันทึกไฮไลท์ไหมเนี่ย?